สวัสดีค่ะร้านเกษตรยุคใหม่นะคะ วันนี้ก็มารีวิวนะคะ การจะส่งต้นไม้นะคะ วันนี้ก็จะส่งเป็นต้นทุเรียนนะคะ ส่งแบบเหมากรงไปรษณีย์นะคะ วันนี้เราก็จัดต้นไม้นะคะ ใส่ถุงนะคะ ใส่ถุงเพื่อเก็บความชื้น แล้วก็ติดป้ายชื่อ ติดสติกเกอร์ให้ทุกต้นแบบนี้นะคะ จะส่งแบบเหมากรงไปรษณีย์ให้ลูกค้านะคะ วันนี้นะคะเราจะส่งไปนครพนมนะคะ จังหวัดนครพนมลูกค้าเดินทางมา ดูต้นไม้ที่หน้าร้านนะคะ เดินทางมา เลือกซื้อต้นไม้หน้าร้านแล้วให้ทางร้านเราคัดต้นไม้ส่งให้นะคะ ก็ขอบคุณลูกค้าเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ใช้บริการร้านเกษตรยุคใหม่นะคะ ก็จะส่งวันนี้ตามที่ ลูกค้า บอกเอาไว้นะคะ ตามออเดอร์นะคะที่รับไว้ จะส่งวันนี้วันที่ 4 นะคะ ถึงปลายทางวันที่ 6 นะคะ จะส่งแบบเหมากรงไปรษณีย์ไปนะคะ3 กรงนะคะวันนี้ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะ ก็จะส่งไปที่จังหวัด หนองคายนะคะ จังหวัดหนองคาย เป็นทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโดหมอนทองแคระนะคะ เดี๋ยวเราก็จะจัดเอามาแล้วก็ใส่ถุงเก็บความชื้นแบบนี้ แล้วก็จัดขึ้นรถนะคะ เดี๋ยวดาวแนะนำสายพันธุ์ให้ลูกค้ากันนิดนึงนะคะ ชุดนี้นะคะ เป็นทุเรียนสายพันธุ์โอชีหนามดำนะคะ เดี๋ยวให้ดูก่อน นี่หนามดำนะคะ หนามดำของภาคใต้นะคะ หนามดำเบตง ไซส์ถุงเบอร์ 10 นะคะ ความสูงอยู่ที่ประมาณ 80 เซนนะคะ สติกเกอร์สีแดงที่เขียนว่าหนามดำนะคะ ชุดนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจต้นละ 200 บาทนะคะ เป็นทุเรียนต้นใหม่ทั้งหมดเลยนะคะที่อยู่ในรถเนี่ยนะคะ แล้วอีกชุดหนึ่งนะคะ ที่เป็นกระโดงต้นเตี้ยแบบนี้นะคะ กระโดงต้นเตี้ยนะคะ ถุงเบอร์ 10 ชุดนี้นะคะ ทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่นะคะ ติดสติกเกอร์ป้ายชื่ออยู่นะคะ เนี่ยยาวลิ้นจี่นะคะ ยาวลิ้นจี่ถุงเบอร์ 10 นะคะ ต้นละ 300 บาทนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็สั่งซื้อทางไลน์ได้เลยนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่นะคะ กระโดงต้นเตี้ยเสียบยอดต่ำแบบนี้นะคะ ต้นละ 300 บาท ไซส์ถุงเบอร์ 10 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมอนทองแคระนะคะ หมอนทองแคระ ชุดนี้ก็เป็นสายพันธุ์ IOI นะคะ
ตรงตรง
เดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะคะ ชุดนี้ก็จะเป็นสายพันธุ์ IOI นะคะ เนี่ย ต้นไม้ก็จะอยู่ในถุงเบอร์ 10 เหมือนกัน ความสูงอยู่ที่ 80-90 เซนแล้วนะคะ IOI นะคะ โตไวมากนะคะ IOI เปลี่ยนถุงเบอร์ 7 แป๊บเดียวแค่เดือนกว่าๆนะคะ ไม้ขึ้นไป 90 เซนแล้วนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์ IOI อันนี้ก็เป็นแคระอินโดต้นใหม่นะคะ อายุ 2 เดือนนิดๆนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโดนะคะ แคระอินโดหมอนทองแคระแล้วก็ ยาวลิ้นจี่นะคะ ชุดนี้ก็จะเป็นทองบางสะพานนะคะ ชุดนี้เป็นทุเรียนต้นพันธุ์ต้นไม้ปลายปี 66 นะคะ ปลายปี 66 นะคะ เดือนธันวาคม มาชุดนี้นะคะ เป็นทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองนะคะ หมอนทอง หมอนทองนนท์นะคะ หมอนทองนนท์ชุดนี้ก็ ไซส์ความสูงอยู่ที่ 1 เมตรนะคะ ต้นละ 150 บาทนะคะ ไซส์กระโดงลำต้นโตโคนต้นอวบสวยแบบนี้เลยนะคะ ต้นโตกว่าหัวแม่โป้งอีกนะคะ ต้นละ 150 บาทนะคะ เดี๋ยวมาชุดนี้กันต่อนะคะ อ๋อ อันนี้เป็นยาวลิ้นจี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูทรงต้นนิดนึง อันนี้ยาวลิ้นจี่นะคะ กระโดงเสียบยอดต่ำนะคะ ไม้สวยมากนะคะ ยาวลิ้นจี่เนี่ยลูกค้า นี่ยาวลิ้นจี่นะคะ ต้นเตี้ยกระโดงเสียบยอดต่ำนะคะ สวยมาก อันนี้เป็นโอฉี่หนามดำนะคะหนามดำภาคใต้ อันนี้เป็นลงกองตันหยงมัดเสียบยอดนะคะ ลงกองต้นเตี้ยนะคะ ตันหยงมัดเสียบยอดสวยนะคะ ตอนนี้กำลังเริ่มแทงยอดออกมาแบบนี้เยอะเลยนะคะ สวยเลยเป็นพุ่มสวยนะคะ ลงกองตันหยงมัดเสียบยอดของแท้เลยนะคะ ตันหยงมัดเสียบยอดนะคะ เป็นลงกองที่อร่อยมากนะคะ รสชาติหวานนะคะ หวานมากด้วย แล้วก็ที่สำคัญเม็ดไม่มีนะคะ เป็นให้ผลผลิตไวด้วยนะคะ ปลูกประมาณ 2 ปีให้ผลผลิตแล้ว ตันหยงมัดของแท้ลูกโตช่อยาวนะคะ ลูกดกนะคะ ดูนะคะ ต้นไม้สวยมากต้นละ 200 บาทนะคะ ลงกองตันหยงมัดนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งแพ็คลงกล่องนะคะ 1 กล่องใส่ได้ 5 ต้นนะคะ ลงกองตันหยงมัด ส้มโอทับทิมสยามนะคะ ต้นพันธุ์แบบเสียบยอดต้นละ 180 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะไซส์ประมาณ 90 เซนสวยมากนะคะ สวยทุกชุดนะคะ ตอนนี้ทุเรียนอะไรก็เป็นต้นใหม่ทั้งหมดเลย เราคัดต้นใหม่ให้ทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทุเรียนสายพันธุ์ชะนีนะคะ ชะนีโตลำต้นโตมากนะคะ นี่เราเสียบยอดแบบแข็งแรงมากลำต้นโตมากเลยนะคะ อันนี้เป็นชะนีนะคะ อันนี้เป็นสายพันธุ์ทองกมลนะคะ เป็นต้นใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้า ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ เนี่ยทุเรียนต้นใหม่นี่สวยๆทั้งนั้นเลย ทุเรียนต้นใหม่ไซส์ถุงมือ 10 ต้นไม้พร้อมปลูกนะคะ ต้นใหม่อะไม้สวยมากนะคะ หรือว่าต้องการแบบ ถุงใหญ่แบบนี้เบอร์ 14 ยาวลิ้นจี่แบบนี้ต้นละ 500 บาทนะคะ ถุงเบอร์ 14 หมอนทองแคระแคระอินโดก็มีนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจสายพันธุ์อะไรนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ เราบริการจะส่งทั่วไทยถึงบ้านนะคะ ทุกพื้นที่เลยนะคะ ถ้าส่งแบบกล่องเคอรี่ ส่งเหมากล่องไปรษณีย์นะคะ บางพื้นที่ก็ส่งถึงบ้านไม่ได้ ลูกค้าต้องไปรับเองที่ไปรษณีย์ใกล้บ้านนะคะ เพราะว่าบางพื้นที่อยู่นอกเขตก็จะส่งถึงบ้านให้ไม่ได้นะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจพันไม้พันอะไรนะคะ สอบถามได้เลย ชุดนี้ก็จะเป็นอะโวคาโดนะคะอะโวคาโดเบคอนนะคะ แล้วก็อะโวคาโดเบเกอเรียนะคะ ต้นละ250 บาทสวยมากนะคะ เป็นต้นใหม่ทั้งนั้นเลยนะคะ ลูกค้าสนใจสายพันธุ์อะไรนะคะ ก็สอบถามมาทางไลน์ได้เลยนะคะ เราบริการจะส่งทั่วไทยทุกวันนะคะ จะส่งแบบแพ็คลงกล่องเคอรี่เหมากรงไปรษณีย์แล้วก็ตีรถไปส่งอยู่ที่จำนวนต้นนะคะ พันไม้ของเรามีเยอะแยะมากมายนะคะ สายพันธุ์ทุเรียนมี 300 กว่าสายพันธุ์นะคะ ไม้ผลทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นเงาะเป็นลองกองเป็นลำไยเป็นมังคุดนะคะ เป็นสตอเป็นมะม่วง พันไม้ผลทุกชนิดเรามีทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้าสนใจสายพันธุ์อะไรก็สอบถามมันเข้ามาได้นะคะ เนี่ยไม้บางชนิดก็จะเสียบต่ำแบบนี้นะคะ สวยมากนะคะ ดูนะคะลำต้นสวยมาก เป็นต้นใหม่สวยมากเลยนะคะตอนนี้ ต้นเก่าก็สวยถุงเบอร์14นะคะ ลูกค้า ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สอบถามกันได้เลย หรือใครที่สนใจมาคัดต้นไม้เองหน้าร้าน แล้วก็ให้ทางร้านเราจัดส่งให้ ส่งแบบเหมากรงไปรษณีย์หรือว่าตีรถไปส่งก็ได้นะคะ ร้านเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันเสาร์ หยุดวันอาทิตย์แค่1วันเท่านั้นนะคะ หรือลูกค้าท่านไหนนะคะ ต้องการที่จะ ให้จัดส่งแบบรถกระบะหรือว่ารถ6ล้อ10ล้อ10ล้อพ่วงนะคะ บริการจัดส่งทั่วไทยเลยนะคะ ลูกค้าโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ หรือว่าแอดไลน์นะคะ เข้ามาสอบถามได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะออเดอร์ของใครกันบ้างนะคะ แจ้งเรียกประสูเป็นช่วงค่ำเหมือนเดิมนะคะ มูซังคิงแคระชุดใหม่เดี๋ยวพาไปดูนะคะ อันนี้เป็นมูซังคิงแคระชุดใหม่นะคะ เพิ่งเดินทางมาถึงเลยต้นไม้หมดนะคะ ต้นไม้ชุดเก่าหมดเกลี้ยงนะคะ เหลือชุดใหม่ อันนี้เปลี่ยนเป็นถุงเบอร์7เรียบถุงเบอร์10เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมปลูกเลยนะคะ ไม้สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ตอนนี้เต็มรถไปแล้วนะคะ1คัน เดี๋ยวเราไปใส่กรงไปรษณีย์กันนะคะ ลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อก็แอดไลน์เข้ามานะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ
ยังไงนี่ นี่เอาใหม่เลย